เอาพี่น้องเบิ่งนกกระแตแต้แว้ดอีกคือเก่าครับก็สมากกไข่แล้วครับพี่น้องห้างนี่โอ้ฟักดุนครับจำกันเห็นลูกน้อยเลยเอาเบิ่งเพิ่นครับสมาบ่ล่ะพุ่นปะย่างมาล่ะพุ่นปะย่างมาแล้วครับลุ้นลุ้นนำกันล่ะครับเข้ามาฟักไข่บ่ล่ะเอ้าย่างไปย่างมาอย่างนั้นล่ะครับพี่น้องเบิ่งพุ่นเอ้ยเอามาเด้อเอามาเด้อเอาจังใดล่ะบาดยืนเงียบเลยเอาเอาเอาจังใดเขาเขาบ่อ้าวเอาจังใดบาดนี้เอาแล่นกลับไปล่ะพี่น้องเอ้ยเขาสิกลับมาอีกบ่ล่ะลองเบิ่งไปล่ะครับนกกระแตแต้แว้ดปากแดงสวยงามครับพี่น้องเอ้ยสวยงามสวยครับสวยแน่ครับพี่น้องห้างนี้กับฟักไข่ด้นล่ะครับพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันออกอยู่น่ะลูกน้อยยังบ่ทันออกอยู่มีไข่อยู่สามฟองครับรอเบิ่งลุ้นนำกันพุ่นเอิดแล่นมาแล้วครับเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสงสัยหยังน้อบาดนี้สงสัยกล้องบ่บ่ต้องย้านหรอกเอ้าเข้าโลดเข้าโลดเอาโลดเออนั่นล่ะเอ้าสวยๆงามๆพี่น้องเบิ่งแหน่เออหมอบลงเอาจังไดเอ้ยกว่าสิหมอบลงได้พี่น้องเอ้ยยังสงสัยยังกล้าๆก็กลัวอยู่ครับนกกระแตแต้แว้ดพุ่นน่ะอ่าอะพี่น้องเบิ่งโอ้ภาพนี่เห็นยากเด้อครับพี่น้องสิได้เห็นแบบนี้ครับหนึ่งปีอาจจะได้เห็นครั้งเดียวแหละครับที่จะได้เห็นเขาห้างเขาหายากครับพี่น้องกลมกลืนกับดินกับก้อนหินโอ้ยกลมกลืนอีหลีพี่น้องกว่าสิเห็นห้างเขาห้างนกกระแตแต้แว้ดนี่ครับพี่น้องหรือนกต้อยตีวิตบ่ครับแม่นบ่เสียงเพิ่นนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ยนกสายพันธุ์นี่พูดเอาเอาจังได๋น้อบาดนี้โอ้ยหันท่าแล้วเนาะเอาเอาได้ที่ยังได้ที่ก็ลงเออนั่นละเปิดเพิ่นได้ที่แล้วมันขยับปีกว่าซั่นว้าสวยงามพี่น้องสวยงามนกกระแตแต้แว้ดไอ้ปากแดง <laughs> โอ้สวยงามพี่น้องเข้าหน้าฝนแล้วครับสะฟักบ่น้อครับห้างนี้พี่น้องตัวนี้ก็ฟักมาแล้วสองห้างแล้วครับห้างนี้เป็นห้างที่สามครับแม่เดี่ยวนี่แหละครับโอ้ยไข่หลายรอบปีนี้พี่น้องโอ้ยเบิดถ้าเบิ่งลูกน้อยเพิ่นครับปีนี้ว่าสิพ้อลูกน้อยเพิ่นบ่เอ้าเริ่มสงสัยแล้วย่างออกแล้วพี่น้องไปสามบาทนี้ไปไปแล้วกลับมาบ่ล่ะโอ้ยไปซะแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะไปแล้วโอ้ถ้าเบิ่งเด้อสิกลับมาบ่ครับพี่น้องถ้าเบิ่งคลิปต่อไปล่ะครับว่ามันสิกลับมาบ่โอเคล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องสงสัยสิคันสิบ่กลับมาแล้วล่ะครับบาดนี้ไปแล้วไป